ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเช่นเคยครับวันนี้นั้นมีรถเข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี ห้าสอง นะครับ ยางสวยนะครับยางสวยทั้งสี่เส้นเลยนะครับตัวนี้ยางสวยทั้งสี่เส้น นะครับตัวนี้ก็รวมปรับสภาพพร้อมใช้นะครับราคาก็อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับจัดเก็บจุดรั่วซึมให้นะครับส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการสวยเข้าบ้านครับเก็บสีใหม่ก็จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับตัวนี้มีเล่มพร้อมกับเอกสารชุดโอนนะครับมีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนเลยนะครับ ดูสภาพรอบคันครับ สีเดิมนะครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนคลัตช์นะครับเปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วเรียบร้อยนะครับ สีสันห้องโดยสารครับตัวนี้ก็จะมีผุนะครับหน่อยนึงนะครับเป็นคราบเหงื่อนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานอยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหลังคาดีครับ หลังคาดีนะครับยางเต็มเลยครับยางสวยนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับหางห้านะครับหางห้า นะครับหางห้าก็ใบก็ยังสวยอยู่ครับ ไฟท้ายมีแตกนะครับตัวนี้ถ้าปรับสภาพเก็บสีก็เปลี่ยนไฟท้ายนะครับแถมท่อซิ่งให้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะรีวิว สี่ห้าศูนย์แปด ให้ดูครับช่างน้อยนะครับจัดการเลยนะครับ รถสวยๆนะครับตัวนี้ระบบโฟวินนะครับเครื่องดีเกียร์เกียร์เงียบนะครับทำงานปกติทุกระบบนะครับ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับคือราคาสภาพนี้นะครับก็เก็บจุดรั่วซึมให้นะครับรถแห้งดีครับคันนี้นะครับมีดเร็วนะครับมีดเร็วนะครับรถจดปีห้าสองนะครับสี่สิบห้าแรงตัวนี้นะครับเป็นรถระบบแปดเกียร์เดินหน้านะครับสี่เกียร์ถอยหลังนะครับเกียร์เข้าข้างตัวนะครับเป็นเป็นเกียร์ช้านะครับรถตัวนี้ก็เป็นรถนำเข้านะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นรุ่นแรกๆนะครับของสี่สิบห้าแรงเลยนะครับ เหมาะสำหรับ ไถไร่ไถนานะครับได้สบายนะครับสำหรับสี่สิบห้าแรงม้าตัวนี้นะครับตัวทนตัวแรงเลยครับ อ่าเครื่องยนต์สี่สูบนะครับเครื่องยนต์สี่สูบนะครับเป็นรถไถขนาดกลางนะครับรุ่นใหญ่นะครับรุ่นพิมพ์นิยมนะครับที่ อ่าเทียบเทียบรุ่นกับ สี่สิบเจ็ดศูนย์แปด ได้นะครับตัวนี้นะครับไปรับจ้างลงไร่ไถนาได้สบายนะครับหรือว่าตัวนี้ไปใส่เครื่องผูกอ้อยหรือไปใส่คีบนะครับก็ได้สบายนะครับ ราคานะครับก็ พอต้องตาต้องใจครับตัวนี้เป็นรุ่นล้อขยายด้วยนะครับเป็นรุ่นล้อขยายด้วยนะครับสังเกตที่ล้อนะครับล้อสามารถปรับขยายได้ถึงห้าระดับนะครับ กว้างแคบนะครับ นะครับได้สบายๆนะครับเป็นรถโฟวินนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับ สบายเลยครับตัวนี้นะครับสี่สิบห้าแรงม้าตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องเกียร์กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องเครื่องยนต์กันแล้วก็มาดูพวกระบบลูกปืนต่างๆนะครับว่าแน่นดีสมบูรณ์ดีไหมนะครับตัวนี้ ทุกคันนะครับรถถ้ามารีวิวก็จะเช็คให้ลูกค้าได้ดูแบบนี้นะครับล้อหน้ามีหลวมหน่อยครับตัวนี้มีหลวมหน่อยนะครับ เดี๋ยวเช็คให้ใหม่ครับพวกลูกปืนล้อนะครับลูกหมากก็มีหลวมบ้างนะครับ เปิดข้างบนครับช่างน้อยยกขึ้นได้เลยอ่า มาดูน้ำหม้อน้ำก่อนครับอันดับแรกนะครับการซื้อรถการดูรถนะครับต่างๆ ปึ๊บนะครับ น้ำจะต้องไม่ดันนะครับ และเครื่องจะต้องไม่มีไอนะครับเครื่องเดิมนะครับตัวนี้เครื่องเดิม นะครับท่านใดสนใจนะครับตัวนี้นะครับเป็นยันมาสี่สิบห้าแรงม้านะครับโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่องยนต์สี่สูบนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้เลยครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับตัวนี้เป็นรถสี่สิบห้าแรงม้านะครับสนใจก็มาดูได้นะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ